สวัสดีครับทุกคนผมคนบ้านๆนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเรายังอยู่ในฤดูกาล digital wallet หนึ่งหมื่น บาทอยู่นะครับดังนั้นนะครับเราต้องมาอัปเดตข่าวสารกันทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องเงิน digital wallet หนึ่งหมื่น บาทกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็เป็นปัญหากับใครหลายๆคนนะครับบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองยังได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ บางคนไม่ได้ใช้นานแล้วแต่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ ก็เป็นปัญหาต่างๆนานานะครับเพราะผมเองนะครับก็ลืมเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็นานพอสมควรนะครับตั้งแต่ปี หกหก สมัยนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับหรือว่านายกลุงตู่ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับว่าเรายังได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่หรือเปล่า ถ้าเราได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเราจะทำอย่างไรถึงจะได้รับเงิน digital wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะว่านะครับรัฐบาลนะครับจะแจกเงิน digital wallet หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนใครนะครับในเดือนกันยายน หกเจ็ด นี้นะครับสำหรับกลุ่มอื่นๆนะครับก็รอไปก่อนนะครับประมาณตุลาคมนะครับวิธีเช็คง่ายๆนะครับว่าเรายังได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่หรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือจะค้นหาใน Google ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้าแรกนะครับให้เรา กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลายคนก็ยังจำได้อยู่นะครับ ให้กดปุ่มนะครับตรวจสอบสถานะลงทะเบียนนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของเราวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลนะครับ ถ้ามีข้อความเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนกรุณาตรวจสอบข้อมูลลงทะเบียนหรือหากท่านไม่ได้ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ นั่นหมายความว่านะครับ เราไม่มีสิทธิ์ในตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับเราต้อง ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับเน้นย้ำนะครับต้องลงทะเบียนนะครับถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนนะครับสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด นะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวทางรัฐบาลนะครับจะมีการแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ถ้าใครนะครับกดเข้าไปตรวจสอบข้อมูลนะครับ ขึ้นข้อมูลแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่า เรายังได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับ ดังนั้นของใครนะครับถ้าขึ้นแบบนี้และมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะว่ารัฐบาลนะครับจะใช้ฐานข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเราเลยนะครับ คือข้อมูลอันเดิมนะครับ ในการโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ให้เรานะครับทำการผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะครับ กับบัญชีธนาคารที่เรามีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารของรัฐนะครับ ธนาคารเอกชนก็สามารถผูกพร้อมเพย์ได้นะครับ เพื่อเอาไว้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในเดือนกันยายนนะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เมื่อเราทราบข้อมูลแล้วนะครับ ถ้ารัฐบาลนะครับประกาศว่าจะแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินก็จะถูกโอนไปทางพร้อมเพย์นะครับ ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับ แล้วก็เข้าบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะครับ ให้เรานำบัตร เอ ที เอ็ม ที่ผูกไว้กับบัญชีธนาคารนะครับ ที่ผูกพร้อมเพย์นะครับ ไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามนะครับ ก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์โดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สวัสดีครับ